สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคนญี่ปุ่นเที่ยวไทยผงะแก๊งตัวเงินตัวทองตัวใหญ่เบิ้มนอนขวางพีคข้างหน้าจูงหมาผ่านชิวๆเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวเสมอสำหรับประเทศไทยเพราะนอกจากคนทั่วไปจะมีจิตใจดีและมีน้ำใจกับชาวต่างชาติยังรวมไปถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายสุดๆจนบางครั้งชาวต่างชาติที่เพิ่งมาเห็นอาจไม่ทันได้เตรียมใจซึ่งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์โลกออนไลน์กำลังแชร์ไวรัลจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งซึ่งเป็นชาวญี่ปุ่นที่เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยแต่เมื่อเจ้าตัวเดินไปตามทางในซอยต้นสนจู่ๆก็ถึงกับชะงักกับภาพที่อยู่ตรงหน้าเพราะบนทางเดินนั้นมีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่นอนขวางอยู่แถมข้างๆก็ยังมีเพื่อนๆของมันนอนรวมกันอยู่สี่ตัวกลายเป็นสถานการณ์ชวนหนักใจจนไม่กล้าที่จะเดินต่องานนี้ก็เข้าใจว่าคนที่เพิ่งมาเมืองไทยอาจไม่ชินกับความใกล้ชิดของตัวเงินตัวทองที่อยู่ร่วมกับผู้คนได้อย่างไม่มีพิษมีภัยอีกจุดหนึ่งที่พีคก็คือในภาพดังกล่าวจะเห็นว่าเพิ่งมีคนจูงหมาตัวเล็กๆเดินผ่านพวกตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่เหล่านี้ไปได้โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนอาจจะสร้างความงุนงงคูณสองให้กับคนต่างชาติที่เพิ่งมาเมืองไทยได้ไม่นานหลังภาพนี้ถูกแชร์ออกไปมีชาวเน็ตไทยแห่คอมเมนต์แซวกันมากมายเช่นคนไทยชินกันหมดแล้วกับอะไรพวกนี้บางก็แซวว่าในภาพสิ่งที่แปลกที่สุดเหมือนจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแหละส่วนบางคนให้ข้อมูลด้วยว่าในจุดดังกล่าวคือซอยต้นสนน้องเป็นสัตว์เลี้ยงของแถวนั้นก็ว่าได้ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ